น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง
พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า
บทเพลงลูกทุ่งยุคเก่าที่ยังคงครองใจกลุ่มผู้ฟังเพลงลูกทุ่งมาจนถึงยุคปัจจุบัน ได้ถูกนำมาพัฒนาให้กลายเป็นเพลงลูกทุ่งแบบร่วมสมัย โดยการขับร้องโดยกลุ่มนักร้องที่เรียกว่าลูกทุ่งรุ่นใหม่แบบดั้งเดิม
ดนตรีนะครับการเรียบเรียงดนตรีใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้นให้ร่วมสมัยมากขึ้น อย่างเช่นเพลงน้ำท่วมที่อาร์มร้องเนี่ยก็จะนำบทเพลงของคุณสอนคีรีศรีประจวบมาร้องใหม่ เนื้อร้องของเขาก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเปลี่ยนแต่ดนตรีให้ร่วมสมัยมากขึ้นครับ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล
บทเพลงลูกทุ่งในอดีตที่นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่แบบดั้งเดิมนำมาขับร้อง แม้จะมีการพัฒนาให้ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น แต่หัวใจสำคัญที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คือเนื้อร้อง
ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดินรน
พัฒนาของเรื่องดนตรี ดนตรีพัฒนาได้ แต่คำร้องทำนองเมโลดี้ของเพลงเก่าคือตัวของเขาเอง ต้องยึดถือไว้แบบเดิมๆ
การเปลี่ยนแปลงของวงการเพลงลูกทุ่ง คือเรื่องของความทันสมัย การมีเทคโนโลยีเข้ามามีอิทธิพล ทั้งเรื่องของห้องบันทึกเสียงที่มีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ การตัดต่อ การเรียบเรียงเสียงประสาน ทำให้ดนตรีมีลูกเล่นที่ทันสมัย มีความคมชัด และไพเราะมากยิ่งขึ้น
แง่ของดนตรีแน่นอนมันคืออิเล็กทรอนิกส์มันคือความวัยมันความเป็นวัยรุ่น ความทันสมัย ความทันสมัยจะอยู่กับของในอดีตยังไง ทำยังไงให้ของเก่าและของใหม่ ร่วมกันแล้วอยู่ได้อยู่รอดและรับได้ เพราะฉะนั้นนั่นจึงเกิดดนตรีที่ร่วมสมัยขึ้น
ถึงฝนจะตก ถึง
กลยุทธ์อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เพลงลูกทุ่งแบบดั้งเดิมยังคงอยู่ คือเรื่องของการโชว์ การแต่งกาย และลีลาการเต้นของแดนเซอร์ที่ทันสมัย ทำให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
หัวใจพี่โดนขยี้
การห่อหุ้มการห่อหุ้มมากกว่านะฮะการจะห่อให้น่าดูที่สุดก็จะเป็นเรื่องของโชว์เรื่องของแดนเซอร์ซึ่งแดนเซอร์เนี่ยมันก็จะมี2อย่าง2อย่างก็คือถ้าจะอลังไปเลยก็ขนไก่ขนกาแต่ถ้าจะออกมาใน feel อารมณ์การเต้นก็ต้องนี่เลยหญิงลีอย่างเงี้ยฮะที่จะออกมาลักษณะของคนรุ่นใหม่ฉะนั้นผมมองว่าจะเป็นเพลงรุ่นเก่าหรือเพลงรุ่นใหม่ ถ้าจุดสนใจก็คือการห่อหุ้ม
ทางสื่อต่างๆ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเพลงลูกทุ่งแบบดั้งเดิม จึงมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม โดยมีการโปรโมตให้ประชาชนได้ร่วมสนุก เพื่อไม่ให้เพลงลูกทุ่งนั้นหายไป
สนับสนุนในส่วนของศิลปินทุกท่าน เช่น การนำศิลปินมาพูดคุยในรายการสด มีการพูดคุย มีการโต้ตอบการสนุกสนาน มีการแจกของขวัญเงินรางวัลต่างๆ ที่ทางช่องเรามีกิจกรรม แล้วก็ยังมีรายการที่เรานำศิลปินลงไปในพื้นที่ ลงไปพบปะผู้คน ลงไปเล่นกิจกรรมต่างๆ มีการ
เอะอะก็โป๊ะเอะอะเอะอะก็โป๊ะของดีๆเธอจะเก็บไว้ทำไมคะ อยากจะมี
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ รูปแบบ ทำให้สถานการณ์ของวงการเพลงลูกทุ่งมีการแข่งขันอย่างรุนแรง ส่งผลให้เกิดนักร้องลูกทุ่งกลุ่มใหม่ที่ครูเพลงให้คำนิยามว่า นักร้องลูกทุ่งแบบกลายพันธุ์ ที่เปลี่ยนสไตล์การร้อง ท่าเต้น การแต่งตัว แต่กลับมีกระแสที่โด่งดังอย่างมาก ส่งผลให้นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่แบบดั้งเดิมได้รับความนิยมที่น้อยกว่า แต่หากถามถึงอนาคตของบทเพลงลูกทุ่งยุคเก่า และนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่แบบดั้งเดิม แม้จะได้รับความนิยมที่น้อยกว่า ก็สามารถที่จะอยู่ได้และไม่มีวันที่จะหายไป เพราะบทเพลงลูกทุ่งนั้นคือรากฐานของความเป็นไทย
ของผมคำว่าลูกทุ่งแท้ๆผมก็ยังอยู่ได้ เพราะความเป็นลูกทุ่งแท้ๆมันละเมียดละไมฉะนั้นถ้าลูกทุ่งแท้ๆจริงๆยังไงมันก็ต้องอยู่ได้ ตราบใดที่คนไทยยังกินข้าวกับน้ำพริกนะผมว่ามันยังอยู่ได้แน่นอน